สวัสดีค่ะ Fun Paper มาแล้วค่ะ วันนี้ Fun Paper จะมาชวนทำงูขยับได้กันค่ะ เอาไว้แข่งกันได้นะคะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ตัวนี้เราใช้ A4 เหมือนเดิมค่ะ จะใช้กระดาษสีอะไรก็ได้ค่ะ ตามแต่เราชอบเลยค่ะ เราก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ พับเป็นเหลี่ยมแบบนี้ก่อนค่ะ ก็ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียบร้อย พับมุมเข้าไปค่ะ ให้ไปอยู่ตรงกลางนะคะ พับด้านบนลงมาเหมือนกันค่ะ พวกนี้เราจะพับทำให้เกิดรอยเฉยๆก่อนค่ะ พับทบเข้าไปเลยค่ะ บนล่างเหมือนกันค่ะ เราก็พับทบเข้าไปอีกค่ะ เช่นเดิมค่ะ บนล่างเหมือนกันค่ะ ก็พยายามรีดให้เรียบค่ะ คลี่ออกมาเราก็จะได้เป็นช่องๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ทำเหมือนกับตอนแรกที่เราทำนะคะ พวกนี้เราทำให้เกิดรอยก่อนค่ะ พับเข้าไป สำหรับใครเข้ามาชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดให้กำลังใจ Fun Paper ด้วยค่ะ Fun Paper ก็จะมีคลิปใหม่ๆมาตลอดเวลานะคะ เราจะเป็นหมวดหมู่ไว้ให้ค่ะ ใครชอบพับดอกไม้ ใครชอบพับสัตว์ ใครชอบพับของเล่น ก็เลือกดูตาม playlist ได้เลยค่ะ ทำเป็นหมวดหมู่ไว้ให้ค่ะ อันนี้ก็พับทบสุดท้ายค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มทำหัวนะคะ ตัวนี้กรีดลงมาไม่สุดนะคะ ทำมุมแหลม กรีดลงไปแค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็พับให้เขาเป็นเหลี่ยมค่ะ จับเหลี่ยมจับมุมให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะกรีดให้เขาเป็นรอยนะคะ ให้เป็นเส้นทะแยงมุมค่ะ เป็นกากบาทค่ะ ตัวนี้จะกินพื้นที่2ช่องนะคะ ตัวตารางนี้ ไฟอาจจะสว่างไปมองไม่ค่อยเห็นตัวช่องนะคะ แต่ถ้าเราพับ เราจะมองเห็นได้ง่ายค่ะ ทำเป็นกากบาทนะคะ เส้น ทะแยง ก็อย่าลืมเว้น1ช่องด้วยนะคะ ทำ2ช่องเว้น1ช่องค่ะ ได้รอยมาเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะเป็นการ จับให้เขาเข้ารูปเข้ารอยค่ะ ก็พยายามดูตามวิดีโอค่ะ ค่อยๆบีบๆจับๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นส่วนหัวค่ะ พวกนี้มันจะมีรอยที่เราพับไว้หมดค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะ นำมาจับเข้ามุมแค่นั้นเองค่ะ ก็ค่อยๆทำไปค่ะ มันจะออกมาเป็นปล้องๆข้อๆนะคะ ตัวนี้เขาจะเอาไว้ตัวเป็นตัวเด้งดึงค่ะ เอาไว้ดีดไปได้ไกลนะคะ จับพลิกไปมาค่ะ ก็คือจะทำให้เขาเป็นกล่องๆแบบนี้นะคะ ได้ครบหมดแล้วค่ะ ก็มาจับบีบ ให้เขาเข้ารูปเข้ารอยค่ะ ต่อไปเราก็วาดตกแต่งใส่ลูกตาไปนิดนึงค่ะ หรือใครอยากจะแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ตามแต่ใจชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำลิ้นของตัวงูค่ะ ทากาวติดเข้าไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนำไปเล่นได้เลย